สเต็ปที่สามนะคะก็คือการถามเกี่ยวกับรายละเอียดเพิ่มเติมของอาการนะคะ เช่น What did you do before you get pain? What did you do before you get pain? คุณทำอะไรมาก่อนที่คุณจะรู้สึกปวดคะ How often that this symptom occur? อาการดังกล่าวนี้เกิดบ่อยแค่ไหนคะ ใช้คำว่า how often เป็นการถามความถี่นะคะ หรืออาจจะใช้ประโยคว่า When did the symptom start? When did the symptom start? คุณเริ่มมีอาการนี้เมื่อไหร่นะคะ คือถาม ไทม์ไลน์ของอาการนะคะ อีกครั้งหนึ่งนะคะ ใช้คำว่า when นะคะ When did the symptom start? หากเราต้องการถามว่าอาการนี้เป็นมานานเท่าไหร่แล้ว เราใช้ขึ้นต้นด้วยคำว่าอะไรคะอ่าใช้คำว่า how นะคะ How long have you had these symptoms? How long have you had these symptoms? ถ้าต้องการถามว่าคุณเคยเกิดอาการนี้มาก่อนหรือเปล่า เราก็ถามเขากลับไปว่า Have you ever had this symptom before? Have you ever had this symptom before? หรืออาจจะถามว่า How long have you been like this? How long have you been like this? คุณมีอาการแบบนี้มานานหรือยังนะคะ นอกจากนี้อาจจะถามว่า How long have you been ill? How long have you been ill? หรืออาจจะเปลี่ยนคำว่า ill เป็น sick ก็ได้นะคะ เช่น How long have you been sick? แปลว่าคุณไม่สบายมานานเท่าไหร่แล้วคะ หากเราต้องการถามว่าอาการที่เป็นอยู่เนี้ยมันแย่ลงจากเดิมไหม เราก็อาจจะถามว่า Are these symptoms getting worse compared to the first day? อีกครั้งนะคะ Are these symptoms getting worse compared to the first day? อาการเหล่านี้แย่ลงหรือไม่ถ้าเทียบกับวันแรกที่มีอาการนะคะ นอกจากนี้นะคะหากเราต้องการถามว่าปวดหัวครั้งหนึ่งเนี่ยนานเท่าไหร่นะคะ เราก็อาจจะถามได้ว่า How long does the headache last? How long does the headache last?
How long do they usually last? How long do they usually last? ก็แปลว่าโดยปกติอาการที่เป็นนี้จะเกิดเป็นเวลานานเท่าไหร่คะ หรืออาจจะใช้คำพูดง่ายๆสั้นๆ เช่น How long does it last? How long does it last? หากต้องการถามความถี่ อย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ เราใช้คำว่า how often นะคะ How often do you have these symptoms? How often do you have these symptoms? หรืออาจจะถามว่า Where do you have the symptoms? คุณมีอาการที่ไหนบ้างคะ Do they spread anywhere else? Do they spread anywhere else? มันมีอาการลามไปที่ส่วนอื่นบ้างไหมคะ Do they come on slowly or suddenly? Do they come on slowly or suddenly? อาการที่เกิดขึ้นนั้นมาแบบช้าๆ หรือแบบรวดเร็วคะ อ่ะ ทีนี้นะคะ สเต็ปต่อมาก็คือการถามเกี่ยวกับอาการอื่นๆนะคะ เราก็อาจจะถามได้ว่า Do you have other symptoms? Do you have other symptoms? ก็แปลว่าคุณมีอาการอย่างอื่นร่วมด้วยไหมคะ Do you have any other symptoms besides fever? Do you have any other symptoms besides fever? ก็แปลว่านอกจากไข้แล้ว คุณมีอาการอย่างอื่นอีกบ้างหรือเปล่าคะ Do you have other symptoms along with your stomach ache? Do you have other symptoms along with your stomach ache? นอกจากปวดท้องแล้ว คุณมีอาการร่วมด้วยไหมคะ Have you recently noticed any irregular symptom? Have you recently noticed any irregular symptoms? ช่วงนี้คุณสังเกตว่ามีอาการอะไรผิดปกติบ้างไหมคะ สเต็ปต่อมาก็คือการใช้คำถามปลายปิดเพื่อถามอาการที่เฉพาะเจาะจงนะคะ ก็จะเป็นการถามโดยใช้ yes no question นะคะ ยกตัวอย่างเช่น Do you also have itchiness? คุณมีอาการคันร่วมด้วยไหมคะ Do you have a stuffy nose? คุณมีอาการคัดจมูกไหมคะ Do you have dark stool? Do you have dark stool? คุณมีอุจจาระเป็นสีดำไหมคะ Do you feel like having gas in your stomach? คุณรู้สึกเหมือนกับว่ามีแก๊สอยู่ในท้องไหมคะ Do you feel discomfort in your stomach?
Do you feel discomfort in your stomach? คุณรู้สึกไม่สบายในท้องไหมคะ Do you feel burning in your chest? คุณรู้สึกแสบร้อนในอกไหมคะ Do you feel bloating in your stomach? Do you feel bloating in your stomach? คุณรู้สึกว่าท้องอืดไหมคะ Do you bring up any phlegm? คุณมีเสมหะไหมคะ และถ้ามีเราก็ถามต่อไปว่า What color? สีอะไรนะคะ Do you have more discharge from your eyes than usual? Do you have more discharge from your eyes than usual? คุณมีขี้ตามากกว่าปกติหรือเปล่าคะ Do you have indigestion? คุณมีอาการอาหารไม่ย่อยหรือเปล่าคะ Do you suffer from migraine? คุณเป็นโรคไมเกรนหรือเปล่าคะ Have you lost your weight? น้ำหนักของคุณลดลงหรือเปล่าคะ Do you feel better after vomiting? Do you feel better after vomiting? Do you feel better or worse after meal? Do you feel better or worse after meal? หลังรับประทานอาหารคุณรู้สึกดีขึ้นหรือว่าแย่ลงคะ สเต็ปต่อมาก็คือการถามเกี่ยวกับการรักษาที่ผู้ป่วยได้รับมาก่อนนะคะ เราก็อาจจะใช้ประโยคว่า Is there anything that make these symptoms getting better or worse? Is there anything that make these symptoms getting worse? มีอะไรบ้างไหมคะที่ทำให้เขาอาการแย่หรือว่าดีขึ้นนะคะ หรืออาจจะใช้ประโยคว่า Have you already tried something to relieve your symptoms? Have you already tried something to relieve your symptoms? คุณได้ลองใช้อะไรบรรเทาอาการไปบ้างหรือยัง หรือ Have you taken any medicine to relieve your symptoms? Have you taken any medicine to relieve your symptoms? Did you take any pills against the symptoms? หรืออาจจะพูดได้ว่า Did it help you? Did it help you? แปลว่าแล้วมันช่วยได้ไหมนะคะ นอกจากนี้นะคะ เราอาจจะถามว่าผู้ป่วยทานยาอย่างไงนะคะ แล้วก็รู้จักชื่อยาไหมนะคะ อาจจะถามว่า How do you take the medicine? How do you take the medicine? คุณจะรับประทานยานั้นอย่างไร หรืออาจจะใช้ประโยคว่า When did you start to take the medicine? When did you start to take the medicine? How do you feel after taking the medicine? How do you feel after taking the medicine? หลังทานยานี้ไปแล้วรู้สึกอย่างไรบ้างคะ หรืออาจจะถามไปว่าตอนนั้นน่ะคุณทำอย่างไรบ้างนะคะ โดยใช้ประโยคขึ้นต้นด้วย how นะคะ ถ้าอยากถามว่าอย่างไรแล้วก็ขึ้นด้วยคำว่า how นะคะ How did you deal at that time? และตอนนั้นคุณทำอย่างไรบ้างนะคะ แล้วคุณไปพบหมอหรือยังคะ Did you see a doctor yet? What did the doctor say? What did the doctor say? แล้วคุณหมอว่าอย่างไรบ้างคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ประโยคง่ายเหล่านี้เราสามารถฝึกได้ด้วยตนเองค่ะ